จากนั้นนะครับเพื่อนๆเราจะทำการเปลี่ยนตัวของ หินอ่อนหรือแกรนิตที่อยู่ด้านบนของตู้ห้องน้ำเนี่ยว่าใช้ layer อะไรโดยคลิกซ้ายเลือกที่ตู้ตรงนี้นะครับ ก็จะใช้ layer wall นะครับเพื่อนๆ ไปที่รูปที่เราทำงานอยู่นะครับ รูปทางด้านขวามือนะครับเพื่อนๆ คลิกซ้ายเลือกและเลือก layer wall นะครับ แล้วก็เลือก by layer ครับ ก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกันนะครับ เราจะมาทำการย้ายตัวหินอ่อนแกรนิตนี้ไปที่ตัวด้านบนของห้องน้ำนี้นะครับเพื่อนๆ โดยที่เราดูรูปตัวอย่างก่อนนะครับ ไปรูปทางด้านขวามือนะครับ คลิกเพื่อเลือกทั้งหมด แล้วใช้คำสั่ง move พิมพ์ M space bar คลิกซ้ายณมุมขวาบนนะครับ แล้วไปที่ขอบของตู้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่ง เราก็สามารถที่จะได้ขอบแกรนิตของตู้ห้องน้ำแล้วนะครับเพื่อนๆ เมื่อเราได้พื้นผนังของพื้นแกรนิตบริเวณบนตู้ของห้องน้ำแล้วนะครับเพื่อนๆ ส่วนของ ตัวที่ใส่กระดาษทิชชู่นะครับ และส่วนของชักโครกนะครับ เป็น วัตถุสำเร็จรูปนะครับ รวมทั้งตัวของม่าน ที่อาบน้ำก็จะใช้เป็นวัตถุสำเร็จรูปนะครับ และพื้นที่บริเวณที่อาบน้ำนะครับ จะมีพื้นด้านหลังก็คือพื้นของผนัง ห้องน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะทำตัวไปดูรูปทางด้าน ซ้ายมือนะครับเพื่อนๆ เราจะทำตัวลวดลายของตัวนี้ เพื่อที่เมื่อทำเสร็จทั้งสองตัวเนี้ย เราจะมาปรับแต่งใส่พื้นกระเบื้องของห้องน้ำเราก็จะทำการขยายรูปทางด้านซ้ายมือนะครับ เพื่อนๆให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงโดยไปตรงปุ่มคั่นนะครับ แล้วจะมีลูกศรชี้สองข้างนะครับ ให้ดึงไปทาง คลิกแล้วก็ดึงไปทางขวามือนะครับ เราก็จะเห็นของตัวแนวกระเบื้องตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นส่วนแบ่งของพื้นที่ ผนังด้านนี้และก็ด้านนี้เพื่อมาชนกับแนวกระเบื้องลวดลายตรงนี้นะครับ เราจะใช้คำสั่งในการวัดระยะนะครับ พิมพ์ D A L space bar ครั้งหนึ่ง ความกว้างก่อนนะครับ คลิกซ้ายณจุดตรง มุมด้านบน และคลิกซ้ายจุดตรงมุมด้านล่าง แล้วดึงไปทางขวามือ คลิกซ้ายครั้งหนึ่ง ก็จะมีระยะที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า นะครับ space bar ครั้งหนึ่งเพื่อเข้าคำสั่งเดิมนะครับ Dim Align Specify First Extension Line Origin All ก็คือที่บรรทัด command จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้คลิกซ้าย เลือกที่มุมด้านซ้าย และ คลิกซ้ายเลือกที่มุมด้านขวานะครับ ซูมหน่อยนะครับ ซ้ายครั้งหนึ่งแล้วดึงไปตรงๆ ก็จะมีระยะที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสามหก แล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็จะมาเขียนรูปทางด้านขวามือนะครับ พื้นที่เราทำงานนะครับ ซึ่งมีสี่เหลี่ยมมีระยะที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสามหก และ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า นะครับ โดยใช้คำสั่ง rectangle นะครับ พิมพ์ rec space bar ครั้งหนึ่ง คลิกซ้ายณจุดใดๆ แล้วพิมพ์ assign นะครับ เอาความยาวก่อนนะครับ จุดหนึ่งเก้าสามหก คอมมา จุดศูนย์เจ็ดห้า enter